สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับ ของน้อยนะแล้วในวันนี้จะมาสร้างบ้านฟรีกันนะคะ แล้วก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำ challenge ในวันนี้นะคะ เราขอมาสร้างตัวละครก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เรารวบรวมมา3ตัวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น3ตัวนะ เราเป็นคนจนอยู่แล้ว เราก็ไม่มีเงินมาเติมเกมเนาะ เราก็จะทำตัวละครได้แค่3ตัวเนาะ แล้วในวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทำไอ้นี่นะคะ ทำที่ขุดลงดินนะคะ เราจะเอาตัวละครตัวใหม่มาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นเอา เดี๋ยวนะคะ ถ้ามัน เป็นไง โอเคขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็น เด็กสาวน้อยขี้ขโมยนะคะ อันนี้เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูนะคะ ว่ายูทูบเบอร์ที่หนูชอบคือใคร ถ้าใครดูออกก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ ถ้าใครดูไม่ออกก็ไม่ต้องคอมเมนต์มานะคะ ก็จะเป็นยูทูบเบอร์ที่หนูแอบชอบนะคะ ทุกคนดูออกยังคะ อันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ที่หนูชอบนะคะ ทุกคนดูออกกันยัง ถ้าทุกคนดูออกก็มาบอกพี่ได้นะ นี่อันนี้คือใครเอ่ย ที่ดังในยูทูบเบอร์ใครเอ่ย ถ้ารู้นะคะก็คอมเมนต์มาบอกนะ ก็จะเป็นคนในยูทูบเบอร์ที่หนูแอบชอบมานานแล้ว ก็คือพี่ที่เขาชอบทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้นะคะ คือหนูแอบชอบเขามา พึ่งก่อนแล้วนะคะ อ่ะ ไม่รอช้านะคะ เรามาทำหญิงสาวขี้ขโมยกันนะ อันนี้ผมของน้องก็จะเป็นผมสีอย่างนี้นะคะ สีผมของน้องก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆนิดนึงนะคะ ตาน้องก็จะดู อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตาเหมือนเด็กหญิงนะคะ เหมือนเด็กผู้หญิงนะ งั้นเดี๋ยวเราจะทำตา ค่ะหญิงสาวขี้ขโมย ก็จะเป็นหญิงสาวขี้ขโมยนะคะ ต่อไปก็เป็นส่วนของชุดเนาะ น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องใส่ชุดนอนนะคะ เราจะให้เขาใส่ชุดนอนนะ ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะใส่เป็นชุดผลไม้ แต่ถ้าเป็นเพศชายก็จะใส่เป็นชุดแบบนี้นะคะ ก็จะวงให้ดูนะคะ แต่เราจะทำเป็นคนตา คนแก่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำไปมั่วๆนะคะ อันนี้หนูตั้งให้เป็นเพศหญิงนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงอีกคนนึงที่หนูชอบเลยนะคะ แต่สีผิวเขาดูเหมือนโดนแวมไพร์กัดมายังไงไม่รู้นะ ก็จะสีผิวสดๆนะคะ สดๆอ่อนๆเลยนะ สีผิวน้องก็จะใสๆหน่อยนะ อันนี้หนูตั้งให้เป็นเพศชายนะคะ อันนี้เดี๋ยวหนูจะสร้างตามใจตัวเองนะคะ จะทำเป็นคนตาแก่ๆนะคะ ที่เขามาร่วมเกมด้วย อันนี้ อันนี้หนูตั้งให้เป็นเพศชาย ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวละคร Squid Game นะคะเล่นไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวละคร Squid Game สามตัวเต็มๆนะคะ ก็จะเป็นขนมที่หนูแอบขโมยมาจากเกมนะคะ เอามาฉีกเล่นนะคะ อ้าวภาพค้างอีกแล้วกู ดูแบตก่อนนะคะ หนูก็ต้องขอโทษนะที่มาขัดจังหวะการแคสเกมนะคะ โอ้ my goodness เดี๋ยวหนูจะใช้แต่ของฟรีนะคะ อันนี้ก็เป็นแผ่นน้ำตาลให้ทุกคนเก็บนะคะ ค่ะหนูรักลีตามากเลย ซื้อยาคู นาเดรู้ซื้อมี20 บาทบาตุโกปาโกเตปาโกเต โตชาเตคิดถึงไหนอีนะวะก็มากันได้ดีนะวะ ก็เป็นบ้านหลังใหม่นะคะที่เรา เพิ่งเข้ามาก็จะเป็นสายชาร์จแบตของเรานะคะใกล้พังแล้วเนี่ย เป็นสายชาร์จแบตเรา มันจะได้นำของไปแล้วนะคะ จะเอาของทั้งหมดนะคะ ทิ้งก่อน หนูขอเลื่อนกล้องแป๊บหนึ่งนะคะแล้วค่อยมาเจอกันตอนที่ทิ้งของเสร็จ อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว นี้ก็หนูก็จัดของเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นห้องแต่ละห้องนะคะอันนี้เป็นห้อง เพิ่งตื่นนะคะอันนี้เป็นห้อง เพิ่งตื่นนะ ก็จะเป็นเตียงสี่เตียงนะคะ ให้ผู้ที่เดินมานะคะ แล้วก็คลิกไปตรงเตียงนะคะ แล้วก็คลิกไปตรงชั้นวางของนะ ก็มาเซตเป็นนอเกเต เก ตูตู ทองมาตูตูนะจิเซ หนูอาจจะเอาเฟอร์นิเจอร์มานานนิดนึง อ่ะ ขอโทษด้วยนะ ก็จะแขวน อันนี้ก็จะ อะไรยากอะหยิบได้หยิบเย็นมากเลยนะคะ ขอดูเวลาก่อนนะว่ากี่โมงแล้ว อันนี้ก็เพิ่งจะออกมานะคะ อย่าลืมมาดูกันนะ ซีรีส์ A E I O U นะคะ เป็นหนังเรื่อง A E I O U นะ ถ้าใครเนี่ยยังไม่ดูก็มาดูได้นะคะใน YouTube นะ อันนี้ก็จะ จากที่เราเคยเล่นนะคะก็เรามาเล่นจริงๆแล้วนะ ในเกม Roblox ก็มีนะคะ คือมันมีเกมแกะแผ่นน้ำตาลด้วยนะ คือหนูชอบ อันนี้ก็จะแปะลงไปปุ๊บ ก็ใส่รูปนี้ ก็จะเป็นห้องสำหรับคนส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ให้ทำการ ทำอาหารให้กับผู้เล่นทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ในตู้เย็นนี้นะคะ ก็จะมีที่แกะแผ่นน้ำตาลนะ มันก็จะนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้นะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่แกะแผ่นน้ำตาลนะ เป็นไข่นะ เอามาเยอะๆเลยนะคะ เผื่อต้องมีใช้ในอนาคตนะคะ เผื่อต้องใช้ในอนาคต ก็จะเป็น ที่เดียวเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยรู้ส่วนผสมที่สามารถทำแผ่นน้ำตาลหรือว่าทำแพนเค้กได้ก็คอมเมนต์บอกใต้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เราต้องใช้น้ำตาลใช่ไหม ก็ขนมหวาน ก็ใส่ เจ้านี่ลงไปด้วย เดี๋ยว ไม่ใช่ อันนี้หนูก็ยังไม่รู้นะ แต่รู้อย่างเดียวก็คือหนูต้องทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะ คือมันมีไข่ไม่จำกัด หนูต้องมีไข่ไม่จำกัด 2-3 วันก็หมดอะคือไข่ คือแค่ครั้งเดียวไข่ 2-3 วันก็หมดแล้วอะ ตอนที่หนูเอาไข่ออกมาเห็นไหม ไข่มันกระเด้งด้วยนะคะ คุณเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม ถ้าเคยเห็นก็คอมเมนต์บอกนะคะ คอมเมนต์บอกเลยอะ ถ้าใครเห็นอะไรหรือว่าบอกอะไรได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอก หนูจะได้รู้ไงว่าทุกคนเป็นตายร้ายดียังไง หนูจะเอาชั้นวางของมายาวๆ ช่วย ก็จะเป็นชั้นวางของ นะคะ เอาไว้วางของ แล้วเราก็จะมีช้อนส้อมอันนี้นะคะ เอาไว้ให้เจ้าหน้าที่นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะลบตัวละครออกไปตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมแทนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นห้องน้ำนะคะ เอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยมาอึหรือฉี่กันนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีห้องน้ำเดี๋ยวคนจะฉี่รดที่นอนที่เขาเตรียมให้หมดเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เขาก็จะมีแป้งให้นะคะ แล้วก็มีสบู่นะคะ เขาก็จะมีของต่างๆให้นะ แต่เขาไม่มีแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันนะ อันนี้ก็เป็นห้องพักเจ้าหน้าที่นะคะ ทุกคนไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ทำธุระของเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ หรือเรียกกันว่าผู้ควบคุมนะคะ ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อ เอาไว้แขวนเสื้อของทุกคนที่โดนมาฝึกนะคะ อันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเราเนี่ยจะมาทำใน EP 2